ทุกคนน่าจะรู้ข่าวนี้กันแล้วนะครับผมสำหรับบางคนที่รู้นะครับสำหรับคนที่เล่น Free Fire เท่านั้นนะครับที่จะรู้ ก็คือ โคโน่กำลังจะเอาออกภายในวันที่สามสิบเอ็ดนะครับผม นะ ซึ่งถามว่าเขาออกเหตุผลเพราะอะไรเพราะผมก็อ่านรายละเอียดยังไม่หมดเลยนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีคนทุกท่านเนี่ยนะครับผมนะอ่าซึ่งนี้อยู่ช่องหม่อนดูดีคอนทีวีเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire นะครับผมนะ ก็ ผมเนี่ยจะมาเล่นโคโน่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผมนะก็ผมหวังว่า หลังจากเนี้ยพอผมทำคลิปเสร็จใช่ไหมผมอาจจะเล่นโคโน่ยาวๆเลยเล่นจนกว่ามันจะเอาออกนะครับผมนะ ก็ วันนี้ผมจะจะมาเล่นแรงใหญ่นะครับผมแรงแดงแล้วนะครับผมนะก็โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในเกมกันเลยนะครับผมไป โอเคนะครับผมก็
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เกมที่แล้วอ่ะผมอัดวิดีโอนะครับแต่ เสียงมันผมรู้สึกว่าเสียงเกมมันเบาเกินนะครับผมก็เลยแบบว่า คือดีแรกที่ได้ท็อปแบบรัวๆเพราะว่าผมแบบ คิดว่า ยังไงเสียงคลิปอะ ตอนมันยิงกันแบบนั้นมันก็ดังอยู่แล้วนะครับผมนะ ก็เลยต้อง เบาเสียง หน่อยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงในเกมแล้วก็เสียงผมด้วยนะครับผม แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ผมกำลังคอนเทนต์ในการทำคลิปอยู่ นะครับเอ่อ ถ้าถามว่าคลิปต่อไปที่กำลังจะลง จะเป็นคลิปอะไร ก็อาจจะเป็น Roblox map ของ Roblox ไอเนี่ย ของ Roblox อะครับ ใช่ครับถ้าฟังไม่ผิด Roblox map ของไอเนี่ย Roblox ครับถ้าทุกคนรู้จักกันนะ ผมอัดคลิปไว้อยู่ ซึ่ง อันนี้ไม่รู้นะครับว่าจะลงไหนแต่ ถ้าใครถามถึงเรื่องนักสืบผีนะครับคือตอนนี้ผมยังไม่ได้เลิกทำนะผมยังทำอยู่นะแต่แค่ยัง แบบคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าเออเราจะทำ map ไหนดีหรือจะเป็นเกมไหนอื่นดี เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะว่าสักช่วงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มทำคลิปของ นักสืบผีนะครับคือผมกำลังคิดอยู่ว่า เราจะทำเป็นเกมของ Roblox ดี อืม แต่ต้องดูก่อนนะครับผม ถ้าสมมติเป็นเกม อื่นผมอยากได้ตอนช่วงที่มันฉลองของ คริสต์มาสอะไรแบบนั้นด้วยแล้วก็เอาเพื่อนมาเล่นด้วย แบบเอาเกมที่มาเล่นกับเพื่อนได้หรือถ้ามันเป็นเกมเดี่ยวผมก็เล่นคนเดียวครับ เกมเดี่ยวที่มันเหมือนแบบการเอาตัวรอดเหมือนพวกเกมพวกคุณยายเกนนี่ The Eye อะไรแบบนั้นนะครับผม เอ้ยพอพูดถึง The Eye ผมไม่ได้ทำ The Eye กับเพื่อนผมเลย ผมทำแค่ล่าสุดจำได้ว่าตอนช่วงที่ เล่นของไอ้เนี่ยชาลีอะครับ เดี๋ยว The Eye เนี่ยต้องรอดูก่อน แต่เดี๋ยวผมจะพยายามชวนเพื่อนผมมาทำคลิปให้ได้นะครับ แต่คือเออผมก็ อ๋อ ผมฝากด้วยครับ เออคือเพื่อนผมเนี่ยเขาเปิดช่อง YouTube นะครับ ผมฝากให้ไปติดตามหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับผม อ่า ไปติดตามหน่อยนะครับผมนะ ถือว่าแบบว่าเพื่อนผมเขาทำ แต่ถามว่าใครเป็นคนทำช่องนั้น L ครับผม ก็ L ที่มาทำคลิปนักสืบผีกับเราแล้ว ยอดวิวเยอะๆ อันนั้นแหละครับ L เพื่อนผมเองนะครับ เขาทำช่อง YouTube นะครับผม คลิปแรกที่เขาลงก็เป็นเกมโซนิกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีการไปทำคลิปกับเขาแต่ไม่รู้นะครับว่าวันไหน แต่ที่รู้ว่าเร็วนี้แน่นอนนะครับผม โอเคครับผม ผมได้บาเลตสองกระบอกแล้วเดี๋ยวผมขอปรับอันนี้ก่อน นี่ ถามว่าผมสับเร็วไหม ไม่อะไม่เร็วครับผม อ่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ครับ สับไม่ทัน มันต้องปรับปุ่มให้มันไอ้เนี่ยเร็วๆครับ มันมันขัดอะครับ มันต้องปรับปุ่มให้มันไอ้นี่ก่อน คือ ช่วงที่ผมเนี่ย ทำคลิปเนี่ย คือคลิปแต่ละคลิปที่ทุกคนเห็นใช่ไหม ผมแทบจะไม่เช็คคลิปเลยนะครับ ผมแบบ จำได้แค่แบบคำพูดตัวเองในตอนในคลิปว่า เออ ผมพูดอย่างนู้นอย่างนี้นะ ผมแค่ตัดตอนช่วงแบบนั้นแหละครับ ก็ถ้าทุกคนได้ยินเสียงเครื่องบินก็ ก็นั่นแหละ บ้านผมอยู่ใกล้ๆเครื่องบินครับ ก็จะมีเสียงเครื่องบินอะไรมาแทรกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำตอนช่วงเช้าๆด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เจอคนเลยอะครับ โอ้ จบเลยครับ ไป ออกเกม เอ้ย ไม่ใช่ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวตรงกับวันคริสต์มาสเลยนะครับผมนะ สำหรับ เอ่อ ตรงกับช่วงคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่นะครับ สำหรับใครที่เดินทางไปไหนก็ เดินทางปลอดภัยนะครับผม นะ ก็คลิปนี้ ผมทำวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่ง Free Fire ก็อาจจะลงวันนี้ด้วยนะครับผม อาจจะลง ที่ผมคาดเดานะ ดึกๆ แต่อยู่ที่ว่า พอลงคลิปอะ มันจะเสร็จกี่นาที อุ้ยมีปืนใหม่ด้วยนะครับผมลืมบอกปืนนี้ถามว่าดีไหม คือดีอยู่นะครับผม ความคิดผมอะ แบบมันพอเล่นได้นะครับผม มาครับผม ตอนเนี้ยผมแพ้ชนะผมไม่สนแล้วครับ โอ้ ดักผมซ้ายขวา โอ้โห ผมจะไปสู้ได้ไงครับ รอบนี้เนี่ย ผมจะลงพีคนะครับผม แล้วพอผมตายเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลงจุดสีฟ้านะครับ แต่อยู่ที่ว่า มันมีคนไหม นี่แหละคือปัญหา คือถ้าสมมติผมตายเลยผมก็ลบไอ้จุดตรงนั้นออกไปแหละครับ ผมต้องการให้แบบ ให้คลิปมันนานนะครับ แบบให้ได้สักสิบนาทีขึ้นไปอะไรคือ ก็ยังไม่ทันขาดคำตายเลย เร็วเนาะ ตายเร็วมากเลย แต่ดีนะที่มีผมมีบัตร เอ่อ มันช่วยลดอยู่ เฮ้ยผมไม่ลงตรงจุดสีฟ้าแล้ว เดี๋ยวผมจะลงแถวๆนี้ฟาร์ม เออ เอาจริงดิ เออ บูคือบู ขอบคุณ เขาจะมาถึงคืนผมแล้วเนี่ย เออมึงเก็บเอาแล้วไง โอ้โหเขาทวงคืนผม ซ้ำศพได้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็ สำหรับในคลิปเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเท่าไหร่ครับ มันอาจจะเบาๆนะครับผมคราวหน้าเนี่ยผมจะปรับเสียงให้มันได้ยินเสียงผมนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะสำหรับช่วงนี้ผมจะเริ่มกลับมาลง YouTube แล้วนะครับผมนะ ก็รอดูได้เลยนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมนะ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกระดิ่งผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เล่นโคโน่ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย